สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I Win Official เอนโซ เฟอร์นันเดสผ่าตัดไส้เลื่อนปิดเทอมของเชลซีเป็นที่เรียบร้อย เชลซีดวงแตกอีกแล้วเมื่อเอนโซ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์แชมป์โลกต้องเข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเตะหมดสิทธิ์ช่วยต้นสังกัดในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ เอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางของเชลซีต้องเข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อน ส่งผลให้นักเตะหมดสิทธิ์ลงช่วยทัพสิงโตน้ำเงินคราม ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ พร้อมหวังจะฟิตสมบูรณ์ช่วยทันทีมชาติอาร์เจนตินาลุยศึกโคปาอเมริกาในซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนคนสำคัญที่ช่วยอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นฤดูกาลแรกให้กับต้นสังกัด อย่างไรก็ตามเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์หรือราว สี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท ต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำให้เขาพลาดลงสนามให้กับเชลซีแน่นอน หก เกมสุดท้ายของซีซั่นนี้ มิดฟิลด์ดาวโจรชาวอาร์เจนไตน์คาดว่าจะฟื้นฟูร่างกายทันช่วยทัพฟ้าขาวป้องกันแชมป์โคปาอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ที่จะฟาดแข่งกันที่ประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่าสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาหรือ เอ เอฟ เอ ได้ปรึกษากับทีมแพทย์และสโมสรเชลซี เห็นพ้องต้องกันว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสควรเข้ารับการผ่าตัดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้เขาฟิตทันช่วยชาติ ทั้งนี้เอนโซ เฟอร์นันเดสยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เหมือนตอนเล่นให้กับเบนฟิก้าและทีมชาติอาร์เจนตินา นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนมกราคมในปีที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยอมรับว่าฟอร์มยังไม่เปรี้ยงป้าง ซึ่งอาการบาดเจ็บดังกล่าวอาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผลงานของเขาไม่โดดเด่นอย่างที่หลายฝ่ายคาดเอาไว้ สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ